สวัสดีครับพบกับรายการ pol la mueng cool cool รายการเท่ๆสำหรับคนความคิดเฟี้ยวๆกับผมออูคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสุดน่ารักสุดเก่งจะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อประกันเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมสวัสดีครับคุณหยกช่วยแนะนำตัวน่ารักน่ารักให้เรารู้จักหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะหยกค่ะ KhatitipPreecha เป็นตัวแทนประกันชีวิตบริษัท เอ เอ แล้วก็เป็นนายหน้าประกันวินาศภัยด้วยนะคะเอ่อแล้วก็ใบอนุญาตสายค่ะอันผู้แนะนำการลงทุนจากกลตค่ะ
คุณหยกรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ออกรายการนี้
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่อาจารย์อู๋อ่ะชวนหยกมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการประกันนะคะ
การทำประกันนี่คืออะไรครับผมช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ประกันนะคะจริงๆมันคือการเฉลี่ยภัยนะคะเนาะก็คือการที่ทุกคนมีความเสี่ยงเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ากังวลว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่อ่ะคนข้างหลังเราจะอยู่ยังไงเราก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นเหมือนกองกลางอะค่ะให้ทุกคนที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงเหมือนเหมือนกันอ่ะเอาเงินมาวางไว้ตรงกลางแล้วถ้าเกิดว่าหากว่าใครโชคร้ายเจอความเสี่ยงที่คาดคาดไม่ถึงอะค่ะก็จะได้รับเงินก้อนนั้นไปเพื่อเป็นการชดเชยดูแลคนข้างหลังหรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกันนะคะมันเป็นการเฉลี่ยภัยนะคะเนาะเดิมทีค่ะต้นกำเนิดมันมาจากการที่ชาวประมงอะค่ะเขาออกทะเลไปอ่าแล้วทีเนี้ยการออกทะเลไปอะมันใช้เวลานานมากเลยเนาะมันไม่ใช่แบบวันสองวันแล้วกลับมาคือเขาออกไปเป็นเดือนๆนะคะทีเนี้ยไอการออกไปหาปลาไปทำอะไรพวกเนี้ยมันนานแล้วบางครั้งอะค่ะเรือที่กลับมาบางคนเขาไม่ได้กลับมาด้วยคนที่บ้านที่เฝ้ารออะค่ะว่าแบบเฮ้ยคนของเราที่ไปหาปลานั้นจะกลับมาแล้วแบบมีปลามีเงินมากินมาใช้อ่ะมันไม่มีมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าแบบอ้าวแล้วแล้วคนที่เขาไม่ได้กลับมาด้วยอ่ะเขาเขาจะทำยังไงกับคนในครอบครัวนะเนาะมันก็เลยเกิดเป็นประกันขึ้นมาค่ะก็คือคนที่จะไปลงทะเลเนี่ยก็จะต้องเอาเงินกองกลางมาวางไว้อ่ามากันสิบคนยี่สิบคนก็เอาเงินมาวางไว้ทีเนี้ยพอออกทะเลไปค่ะไปหาปลาเสร็จปุ๊บกลับมาเรือกลับมาถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ได้กลับมาด้วยเงินกองกลางตรงเนี้ยค่ะจะเอาไปช่วยเหลือครอบครัวที่สูญเสียเสาหลักที่ไปหาปลาอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแรกนะครับที่ผู้คนจะมองหาเรื่องของการทำประกันควรจะมองอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับผม
สำหรับหยกนะคะสิ่งแรกที่มองหาคือตัวแทนค่ะมีคำกล่าวนะคะว่าซื้อประกันเนี่ยสำคัญที่ตัวแทนอ่ามันไม่ได้แปลว่าเราต้องซื้อกับตัวแทนที่ขายเก่งเป็นอันดับหนึ่งระดับประเทศนะคะแต่ว่ามันหมายถึงว่าเราต้องมีตัวแทนที่ดีมีจรรยาบรรณแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะซื่อสัตย์เนาะเวลาคุยกับเราก็ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตัวเองที่ทำตามตรงจรรยาบรรณซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์กับบริษัทค่ะหยกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ควรมองเป็นอันดับแรกเลย
ถ้าเกิดเราจะทำประกันสักอย่างหนึ่งแต่มีงบจำกัดคิดว่าประกันอันไหนสำคัญที่สุดสำหรับตัวเราครับผม
หลักๆหยกมองเรื่องความกังวลเป็นสิ่งแรกเลยค่ะสมมุติว่าเรา เห็นคนรอบตัวอุ้ยคนนั้นก็เป็นมะเร็งปอดคนนั้นก็เป็นมะเร็งลำไส้หรือว่าพ่อแม่เราอะค่ะก็ให้มรดกเรามาด้วยโรคมะเร็งหรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองอันนี้เราก็เริ่มต้องมองแล้วค่ะว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะประกันโรคร้ายแรงน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งสำหรับเราที่ที่จะต้องมองหาเป็นอันดับแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแต่ถ้าเราไม่ได้มีความเสี่ยงในปัจจัยพวกนั้นนะคะอาจจะต้องมองว่าเกษียณสักวันหนึ่งอะค่ะเราต้องเดินทางไปถึงวันเกษียณไม่ช้าก็เร็วเราต้องถึงแน่นอนเนาะอืมก็ต้องแบบเอ้ยมองแล้วว่าเราจะเก็บเงินแบบไหนประกันจะตอบโจทย์ได้มากน้อยยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราจะต้องดูเรื่องงบประมาณด้วยงบประมาณอย่างเช่นสมมติว่าเรามีรายรับประมาณ สามหมื่น ต่อเดือนเนาะเราก็เอ๊ะแล้วแล้วฟิกคอร์สของเราอ่ะมันใช้ไปเท่าไหร่มีเงินเพียงพอที่จะวางแผนไหมถ้าเราไม่มีเนี่ยหรือหรือว่ามีน้อยค่ะเราก็ต้องแบบดูแล้วว่าเราจะประหยัดตรงไหนได้บ้างหรือว่าเราจะเพิ่มรายได้มาเพื่อวางแผนในอนาคตเพราะว่าถ้าถ้าเราคุยกับตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าที่ปรึกษาการเงินนะคะเขาก็จะอธิบายเราเนาะให้ให้เราเห็นว่าเป้าหมายทางการเงินของเราจริงๆอะค่ะเราควรจะมีเงินใช้ตอนเกษียณนะเท่าไหร่ซึ่งแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันนะแล้วแต่ความต้องการหรือว่าความจำเป็นของแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะมีเงินเดือนนั่นอันนี้คือรายได้นะคะเนาะว่าแบบรายได้ สองหมื่น ต่อเดือนแต่ว่าหลักๆจะต้องมาดูว่ารายจ่ายต่อเดือนอะเรามีเท่าไหร่แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องเจียดเงินแบ่งก่อนแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเงินสำรองฉุกเฉินเก็บไว้ก่อนอีกฝั่งนึงค่ะเป็นการทำประกันซึ่งก็จะมีทั้งประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุโรคร้ายแรงหรือว่าสุขภาพพวกนี้ค่ะเราจะแบ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะรายได้ต่อเดือนเนี่ยมาเพื่อมาจัดสรรอ่าใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะเริ่มเริ่มต้นทำงานรายได้น้อยอาจจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบแล้วก็ทำทีละหน่อยอะค่ะแผนอาจจะวงเงินไม่สูงมากทีนี้พอเราทำงานไปได้เรื่อยๆรายได้เพิ่มขึ้นอ่าเงินเดือนเพิ่มหรืออะไรเงี้ยเราค่อยแบบขยับเพิ่มขึ้นซื้อเพิ่มขึ้นโน่นนั่นนี่ให้เรารู้สึกว่าการวางแผนตรงนี้ค่ะมันครอบคลุมมากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าหากเราไม่ทำประกันไว้เลยอะค่ะเรานึกภาพว่าถ้าเราไม่ทำประกันแต่เราเก็บเงินสดไว้อย่างเดียวเงี้ยถ้าวันนึงเราเกิดอุบัติเหตุที่มันเจ็บใหญ่อะค่ะเจ็บหนักอะไม่ใช่แค่มีดบาดแล้วก็เย็บเข็มสองเข็มเนาะแต่เป็นแบบอุบัติเหตุรถชนโน่นนั่นนี่เงินเก็บถ้าเราไม่มีประกันอุบัติเหตุเลยอะค่ะเราอาจจะต้องเอาเงินเก็บทั้งหมดที่เรามีเพื่อมารักษาตัวเองเนาะหรือว่าอย่างถ้าบังเอิญว่าเราอะค่ะโชคร้ายเตรียมจริงๆเราดูแลสุขภาพดีนะแต่ว่าเราอะโชคร้ายเกิดตรวจเจอโรคมะเร็งเงี้ยค่ะซึ่งอันพวกเนี้ยเราไม่สามารถคาดเดาได้เนาะแต่ว่าเราอะไม่ได้เตรียมเงินทำประกันโรคร้ายแรงไว้เลยอะมันก็จะทำให้กระทบกับเงินเก็บของเราทั้งหมดที่มีเพราะว่าเราก็ต้องเอาเงินไปรักษาตัวถามว่าบางคนอาจจะบอกฉันรอคิวสวัสดิการก็ได้สามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะไม่ทันเวลาเนาะต้องไหมคะเพราะว่ามันมันรอคิวนานหรือว่าแบบมันไม่ทันการรักษาแล้วเราอาจจะแบบจากไปก่อนหรือถ้าบางคนอาจจะโชคร้ายทุพพลภาพไปด้วยคือแบบมันทำงานไม่ได้นอกจากจะสูญเสียรายได้แล้วอะค่ะค่าใช้จ่ายก็ยังจะเพิ่มขึ้นด้วยอืมก็ประมาณนี้ค่ะชัวร์ๆหยกอยากแนะนำเป็นเรื่องออมทรัพย์ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันการันตีผลตอบแทนตรงปลายทางอ่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนเกษียณได้อย่างอย่างแบบไม่คลาดเคลื่อนนะคะเนาะมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะคะเนาะประกันแบบออมทรัพย์เนี่ยเป็นการการันตีผลตอบแทนและก็การันตีเงินระหว่างทางด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจัดสรรได้เลยค่ะว่าณวันปีเนี้ยสมมติปีนี้เราเริ่มทำประกันเนาะเรามีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน ต่อเดือน แล้วก็วางแผนไปอ้อแบบประกันและแบบประกันออมทรัพย์อะค่ะเขาจะกำหนดระยะเวลาที่ชำระเบี้ยแล้วก็ระยะเวลาสัญญาแบบเป๊ะๆเนาะเราก็จะวางแผนได้ว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายแบบเนี้ยยี่สิบปีแล้วอีกสิบปีถัดไปนะฉันจะได้เงินก้อนคืนตรงเนี้ยค่ะมันการันตีมันเลยทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงหรืออะไรใดๆเลยมันทำให้เราวางแผนง่ายค่ะ
ถ้าเกิดเราส่งประกันไปช่วงหนึ่งแล้วอะแต่เราขาดเงินส่งขาดเงินสภาพคล่องทางการเงินครับจะมีคำแนะนำอย่างไรครับผม
อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าประกันทุกแบบนะคะเนาะมันมีมูลค่าอยู่ในตัวของกรมธรรม์ฉบับนั้นถ้าเราส่งประกันไประยะเวลาหนึ่งละพอสมควรแล้วสักสามปีสี่ปีขึ้นไปค่ะตรงนั้นน่ะมันจะมีมูลค่าของกรมธรรม์อยู่หากวันหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าสะดุดเรื่องการเงินติดขัดเราอ่ะสามารถเขาเรียกนะคะชำระหยุดพักชำระเบี้ยได้ชั่วคราวแต่ว่ามันจะมันจะต้องจ่ายคืนเข้าไปนะคะย้อนแต่ว่าความคุ้มครองมันยังคงอยู่
พวกเราสามารถติดต่อหรือสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทำประกันกับคุณหยกได้ทางช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็สามารถติดต่อได้ตามอันข้อมูลที่อยู่ที่ให้ไว้ตรงนี้เลยนะคะมีทั้ง Facebook ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเลยค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่หรือคนมีความคิดสมัยใหม่จะนิยมทำประกันกันมากขึ้นครับผมต่างกับสมัยก่อนเยอะเลยครับเพราะอะไรครับผม
เอ่อหยกมองว่าที่เป็น point หลักสำคัญเลยคือโควิดค่ะเรารู้สึกว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็มีโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาทั้งที่เราไม่เคยคาดคิดมันมาก่อนนะคะเนาะซึ่งมันทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอาชีพการงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่นคงมากๆอ่ะมันยังตกงานได้เลยอ่ะมันยังมันยังแบบมันไปทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันทำให้เราตระหนักถึงว่าเฮ้ยอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะหรือว่าบางคนที่เอ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงนึกออกไหมคะสุขภาพที่ดูแลตัวเองดีมากกินอาหารดีนอนหลับพักผ่อนแต่ว่าพอเราเจอโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะบางทีอ่ะแต่ละคนซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะเขาจะจากไปเขาก็ก็จากไปโดยที่มันไม่ทันตั้งตัวซึ่งมันสร้างความสูญเสียเยอะมากๆอะค่ะมันทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงว่าเฮ้ยการมีประกันเนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีประกันที่เพียงพอสามารถรักษาได้ทันท่วงทีอ่ะบางทีเราอาจจะรอดชีวิตด้วยก็ได้หรือว่าการเงินค่ะถ้าเกิดว่ามันสะดุดขึ้นมาเราก็ยังมีเงินที่จะมารองรับอะไรตรงนี้อยู่บ้างเนี่ยจากการทำประกันเนี่ยค่ะ
วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณหยกมากนะครับที่ถ่ายทอดความรู้อันดีงามขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์อู๋มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติหยกมาได้พูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการประกันค่ะซึ่งหยกคาดหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับเนื้อหาสาระดีงามขนาดนี้นะครับเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย